สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ7เหรียญช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ การเงินนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ตลอดนะคะ เรียกว่าจะใช้จะจ่ายอะไรบางคนจดลงสมุดเลยนะคะ ละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะ6เหรียญนะคะ แต่รายจ่ายมันก็เยอะนะคะ มีโอกาสเขาเรียกว่ารายจ่ายเข้าซ้ายจ่ายขวา แต่ยังไงก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่ ช่วงนี้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญด้วยนะคะ ไปวัดไปทำบุญนะคะ ไป สวดมนต์นะคะ หรือมักจะเกี่ยวข้องกับอาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือได้ด้วยนะคะ มีโอกาสมาหยิบมายืมทางด้านของการเงินได้นะคะ โดยเฉพาะบุตรหลานบริวารนะคะ โดยเฉพาะ คนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะ หรือเรียกว่าคนที่มีความลำบากเดือดร้อนนะคะ มีโอกาสมาขอความช่วยเหลือเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Emperor นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ สนับสนุนในเรื่องของการงาน มีโอกาสเติบโตในตำแหน่งหน้าที่นะคะ ช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะงานทางด้านหน่วยงานราชการ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างภาษานะคะ การงานช่วงนี้โดดเด่นนะคะ หรือการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ใครคิดอยากเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนช่วงนี้นะคะ จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จได้ด้วยนะคะ9เหรียญแต่การเงินคุณก็มีเข้ามาให้หมุนให้ใช้อยู่นะคะ ใครรอคอยเงินก้อนใหญ่ๆอยู่ช่วงนี้มีโอกาสได้เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโต ผู้หญิงขาวผิวขาวอาจจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ หรือวันนี้การค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามา ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคาร ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ความรักนะคะก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีอยู่นะคะ คนโสดมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ บางคนเป็น ได้ถึงต่างชาตินะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ในเรื่องของ ความรักก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ อายุคุณพ่อนะคะ จะให้โชคนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข7649นะคะ7649ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์2ไม้เท้า ช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ มีโอกาสทำงานควบคู่นะคะ บางคนทำงานควบคู่1อย่าง2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันก็ได้ด้วยนะคะ หรือการมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้า บางคนคิดอยากเดินทางไกลทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ เรียกว่ามีดวงเดินทางนะคะ มีดวงเดินทางไกลนะคะ2ถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ มิตรใหม่ๆนะคะ กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ4เหรียญนะคะ ช่วงนี้การเงินคนวันจันทร์นะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะ บางคนประหยัดมัธยัสถ์ทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะ หรือถ้าไม่มีเรื่องมีความจำเป็นอะไรช่วงนี้นะคะ คิดแล้วคิดอีกนะคะ เรียกว่าไม่อยากจะใช้อะไรเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะในการรอบคอบนะคะ เรียกว่าคนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะ มีสติที่มากขึ้น ใจเย็นมากขึ้นนะคะคิดจะทำอะไรนะคะ เขาเรียกว่า ไม่ประมาทนะคะนะมีความรอบคอบที่มากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับไปวัดไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือบางคนก็อาจจะนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ใครที่สวดมนต์นะคะไหว้พระนะคะ นั่งสมาธินะคะ ส่วนทางด้านของการงานนะคะ งานทางด้านออนไลน์ งานทางด้านโลกของโซเชียลนะคะก็ยังแจ่มตลาดได้อยู่นะคะ ความรักมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ บางคนมีโอกาสพักผ่อนร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเจอกันทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข2240นะคะ2240ต่อไปนะคะ คนวัน อังคาร คนวันอังคาร คนวันอังคาร10เหรียญการเงินดีค่ะ ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ บางคนได้เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ หรือว่าใครที่กำลังรอคอยอยู่นะคะ เรื่องของการเงิน หรือว่าวันนี้ก็จะมี เม็ดเงินเข้ามานะคะ การค้าการขายนะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคาร ก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ The Magician สติปัญญาไหวพริบดีนะคะ บางคนกำลังคิดอยากจะริเริ่มงานใหม่ๆอยู่ด้วยนะคะ หรือมีงานประจำอยู่แล้วอยากต่อยอดธุรกิจอยากเพิ่มงานนะคะเรียกว่ามีโอกาสทำงานมากกว่า1อย่างนะคะสติไหวพริบดีนะคะงานอย่างเดียวเอาไม่อยู่คนวันอังคารนะคะเพราะช่วงนี้นะคะเรียกว่าความคิดในเรื่องของการงานเข้ามา ในสมองมากมายนะคะบางคนนะคะถ้าใครอยากจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ก็สามารถทำได้ไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดีเลยนะคะนะพวกขายบางคนขายใน TikTok อะไรพวกนี้นะคะ magician นะคะไหวพริบดีโฆษณาเก่งนะคะนะก็ จะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะนะออนไลน์โซเชียลนะคะ6ไม้เท้านะคะหรือว่าใครที่โรงงานอยากได้งานนะคะ การสัมภาษณ์งานการโรงงานการสมัครงานการสอบการแข่งขันช่วงนี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะไม่ถึงกับเงียบเหงาซบเซาซะทีเดียวนะคะยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนอยู่ตลอดนะคะเรียกว่าลูกค้าเก่าๆไม่หายไปไหนนะคะบางคนมีโอกาสกลับถิ่นฐานบ้านเกิดบางคนมีโอกาสกลับไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะความรักใครโกรธกันทะเลาะกันก็จะได้กลับมาพูดกันคุยกันยูเทิร์นกันใหม่นะคะเริ่มต้นกันใหม่คนโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางออนไลน์ทางโซเชียลนะคะบางคนอายุห่างกันหลายๆปีได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข0166นะคะ0166นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ สี่เหรียญช่วงนี้นะคะคนวันพุธนะคะการเงินนะคะประหยัดมัธยัสถ์หรือเรียกว่ารู้จักค่าของการเงินมากขึ้นนะคะนะทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะถ้าไม่มีความจำเป็นช่วงนี้นะคะแทบจะไม่อยากจะใช้อะไรเลยนะคะ สองไม้เท้านะคะนะจะทำอะไรในช่วงนี้อาจจะต้องมีคนช่วยเหลือนะคะมีคู่หูมีที่ปรึกษามีบัดดี้นะคะนะด้านของการเงินนะคะบางคนอาจจะตึงมือนะคะอาจจะต้องมองหาใครนะคะนะคนใกล้ตัวคนในครอบครัวหรือว่าคนที่เรารู้จักนะคะมีโอกาส เรียกว่าต้องมองดูนะคะหาคนต้องมีคนช่วยเหลือนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ มีดวงเดินทางนะคะช่วงนี้นะคะ บางคนนะคะการเงินนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการลงทุนได้ด้วยนะคะ นะบางคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจการลงทุนนะคะนะหรือว่าบางคนก็อาจจะซื้อรถใหม่ก็ได้เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะด้านของการงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ วันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ มียอดเงินเข้ามานะคะ อาจจะมีลูกค้าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียได้ด้วยนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ด้วยนะคะก้าวไม้เท้านะคะ วันนี้เหนื่อยกับงานนิดนึงนะคะทำไปบ่นไปนะคะแต่ก็เขาเรียกว่ายังรักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ บางคนการงานในช่วงนี้นะคะ อาจจะเงียบๆไปบ้างนะคะ แต่ก็ยังพอมีลูกค้าประจำเข้ามา อุดหนุนอยู่นะคะ
Qu'est-ce qu'il y a?
ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ ก็ยังช่วยเหลือกันดีอยู่นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์ทางโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขจาก ยุทธยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24หมายเลข4209นะคะ4209ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The World คนวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่า มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ บางคนขึ้นเหนือล่องใต้พักผ่อนนะคะ หรือบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้นะคะ การทำวีซ่านะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานออนไลน์โซเชียลค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หรือว่าใครที่ทำเกี่ยวข้องกับสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะนะโดดเด่นนะคะนะมีบางคนก็คิดว่ามีดวงเดินทาง เกี่ยวข้องกับประเทศใกล้ๆก็ได้ด้วยนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ด้วยนะคะ ด้านของการงานนะคะ ใครว่างงานใครรองานการสัมภาษณ์งานการสมัครงานนะคะ การสอบการแข่งขันช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ2ถ้วยจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆราชินีเหรียญการเงินก็ดีด้วยค่ะ จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ ผู้หญิงผิวขาวอาจจะนำความสำเร็จมาให้วันนี้การค้าการขายนะคะ ค่อนข้าง เขาเรียกว่าการเงินค่อนข้างดีนะคะนะโดยเฉพาะทางออนไลน์ทางโซเชียลนะคะ หรือว่าใครที่ เกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ความรักมีโอกาสพักผ่อนร่วมกันกินทานอาหารร่วมกัน คนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์ทางโซเชียลนะคะ โชคลาภมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข1020นะคะ1020
Aucune pizza? Alors? On peut téléphoner?
คนวันศุกร์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The Moon ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะพักผ่อนค่อนข้างน้อยนะคะหลับไม่ค่อยสนิทด้วยนะคะบางคนตื่นเช้านอนดึกนะคะนะก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะนะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้หรือบางคนชอบคิดมากคิดเยอะตกอยู่ในภวังค์นะคะนะคิดวกไปวนมานะคะคิดเรื่องเก่าๆคิดเรื่องเดิมๆคิดเรื่องซ้ำๆนะคะบางคนทำให้นอนไม่หลับได้ด้วยเหมือนกันนะคะ3ไม้เท้านะคะด้านของการงานนะคะบางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะแต่ในเรื่องของการงานเอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะนะโดยเฉพาะงานทางด้าน ในอู่ช่างอู่ช่างซ่อมนะคะประเภทที่งานที่ต้องโชว์ฝีมือใช้ฝีมือนะคะค่อนข้างเด่นด้วยนะคะลูกค้าเชื่อมั่นในฝีมือของเรานะคะเรียกว่าลูกค้าพูดปากต่อปากช่วงนี้นะคะธุรกิจส่วนตัวยิ่งขยันการเงินก็จะมากขึ้นนะคะ จัตริกนะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพระวังไมเกรนความดันนะคะปวดหัวไมเกรนนอนพักผ่อน การนอนที่ไม่เพียงพอนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะคน โสดนะคะช่วงนี้จะโฟกัสเรื่องการงานซะมากกว่านะคะโชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข8381นะคะ8381ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ King of Cup นะคะช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะตัวเราเองก็จิตใจดีนะคะ3ดาบนะคะสุขภาพก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บคอนะคะมีเสมหะได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่นะคะหรือว่าดื่มน้ำเมานะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพช่วงนี้นะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นหรือว่าเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะช่วงนี้แบบกระทันหันนะคะ นะใครที่มีคดีความมีโอกาสสิ้นสุดลงศาลยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์นะคะรอบคอบมากขึ้นนะคะนะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่มีความละเอียดมีความรอบคอบที่มากขึ้นจิตใจ อดีตสอนอะไรมามากมายทำให้ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะเรียกว่าปลงกับชีวิตก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานก็มีโอกาสได้งานด้วยนะคะแบบกระทันหันแบบคาดไม่ถึงได้ด้วยนะคะ มีดวงเดินทางบางคนมีโอกาสไปในสถานที่ ใกล้ๆประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ด้วยนะคะ น้องๆหนูๆนะคะในเรื่องของการเรียนการศึกษาช่วงนี้นะคะการสมัครเรียนการสอบการแข่งขันนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะส่วนทางด้านของ การเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ความรักของคนมีคู่ครองช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบคาดไม่ถึงแบบกระทันหันนะคะส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะมีโอกาส อาจจะแถมลูกติดมาให้ด้วยนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชน3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข3ขอโทษค่ะมีเลข0300นะคะ0300นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ